คุณผู้ชมครับตอนนี้ขออนุญาตมาคุยกับ Eco Artist คนเก่งนะครับพี่ป้อมต้องบอกว่าเป็นเกียรติกับแคมเปญของเรามากนะฮะที่ได้พี่ป้อมมาเป็น Eco Artist รู้สึกยังไงบ้างมาเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญของเรา
คือแคมเปญนี้คือมันดีมากค่ะคือมันทำให้แบบว่าคนรู้ว่าการแยกขยะแล้วก็ถุงลามิเนตเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้มากกว่าที่คิดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
การทำงานก็ก็มีการปรึกษากันนะคะเป็นการทำงานที่เป็นทำทำงานเป็นทีมที่โอเคค่ะ
อืม
ที่ดี
ครับผมเห็นฝีไม้ลายมือของพี่ป้อมแล้วในการคิด Recycle Upcycling ต่างๆถ้าอยากเห็นผลงานอื่นๆอีกช่องทางไหนบ้างครับพี่ป้อมครับ
ที่ Facebook ค่ะชื่อ Facebook slash love artwork ค่ะหรือว่าจะเป็น ไอ จี ก็คือ artwork by pop ค่ะ ดับเบิลยู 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 ด้วยค่ะเป็น artwork lab bkk dot com ค่ะ
ขอบคุณพี่ป้อมมากนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญของเรานะครับแล้วจะติดตามผลงานพี่ป้อมนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ป้อมครับ
ขอบคุณค่ะ